Jeg er også
แกจับดีๆนะลูกนะ ระวังอ้อยนะลูก Det kan stikke hendes øjne det der.
Nej, du stikker ikke øjnene.
ลงมาไฟอะลงมา
Nej.
น้องไฟอะลงมาเร็ว
Nej, nej. Jeg er bare den pinde, mor.
อะไร
Jeg er bare den pind.
โอ้ยเนาะเดี๋ยวแม่กลัว
Laver mad, mor.
โอเค แม่จะเอานี้ออกก่อน
Bare så noget vi leger.
นี่นี่ Skat, det der, det kan stikke dine øjne, ลูก
Øh,
Pas på, pas på นี่ไง แม่เอานี้ออกก่อน
øh.
อืม แม่กลัวมันจะทิ่มตา โอเคนะลูกนะ สวัสดีจ้าพี่น้อง
Ciao.
พี่น้องจ้ามื้อนี้ช่องอิสาน เดนมาร์กสิพามากินบักส้มกับบักแอปเปิลกับบักนาว ส้ม ส้ม
Som. Som.
มะนาว
มะนาว
No, no.
แอปเปิ
แอปเปิล
ล
Apple.
แอปเปิล
แอปเปิ้ล
Apple.
อืมแม่ปอกแอปเปิลให้แล้วก็ปอกส้มให้กินนะคะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค โอเคไหมคะ
Mm.
พูดก่อนค่ะ โอเคไหมคะ
Okay.
โอเค วันนี้เป็นวันหยุดพี่น้อง
Først det gode, så kommer citron lige om lidt, så kan du ikke smage det.
โอเค
Det er kun mig, der skal have citron.
เนี่ย
Hvad
วันหยุดกะออกไปไสบ่ได้พี่ น้องอากาศมันหนาว
Nej, det er det her. Ja.
บ่มีแดดเลยว่าสิออกไปเฮ็ด
Ikke meget.
สวนแหน่จักหน่อยกะโอ้ยหนาว
Det skal jeg have.
Det vil jeg også.
รอเบิ่งช่วงบ่ายสิมีแดดบ่เนาะพี่น้องเนาะ
Nej, det her. Vil du have det her?
Mm.
เด็กน้อยก็กินข้าว
Citron.
กินข้าวตอนเช้าอะ
Med sukker.
กินข้าวแล้ว
Okay.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
Mm.
สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่ง
Mm.
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
Mm.
สิบเอ็ดโมงครึ่ง ฟ้ายังนี่ไม่นั่งดีเลยนะ
Mm.
น้อง
Her er citron.
น้องยาจะกินส้มกับอะไร
Ej.
กินส้มกับอะไร
Sukker.
จะกินส้มกับโซก้า น้ำตาล พูดสนุก
Det er god. Du skal smage det. Det er god med sukker, mor.
อันนี้มะนาว เออ น้องยาบอกอยากจะกินมะนาวกับน้ำตาล
Med sukker, med sukker.
Jeg har smagt det hos Katrine.
เนี่ย
Det har jeg
Og Monika har lavet det med saftevand.
også.
โอเค
Det er ikke saftevand, men
น้องบอกเคยกินไปเคย กินเนี่ยบักนาวกับน้ำตาลตอนที่ไปเล่นบ้านหมู่ซั่น
det er sukker, det er sukker. Uh, må jeg smage?
ก็คล้ายๆพริกเกลือบ้านเฮาแหละเนาะ
แม่แม่มา
แต่ว่ามีเกลือด้วย อาโลขอพูดก่อนค่ะ
แม่แม่
แม่จ๋า
แม่จ๋า
หนูขอ
ยกขา
กินส้ม
กินส้มสินสั้น
ได้ไหมคะ
นะคะ
แซ่บปะ
Må jeg, må jeg lave mønster på det?
อืม
Ej.
อ่ะแซ่บปะ
Jeg skal lige lave mønster.
เดี๋ยวมาปอกมะนาวกันจ้ะ อันย่าปอกยังไง
Ja.
ปอกเหมือนส้มเลยใช่ไหม
Ja, det smager godt.
มันจะสมทันตัวอันย่า
Det smager godt, mor.
บักนาวบ้านนี่ส่วนมากสิเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง แต่บักนาวเขียวๆแบบที่
Hold op for jer.
บ้านเฮาก็มีจ้ะ
Jeg skal lige lave mønster. Mor, der skal mere end appelsin.
อยาก
Mor, hvor er der mere appelsin?
ถ้าใส่ตำบักหุ่งก็อยากได้แบบ เขียวๆแบบบ้านเฮาเนาะอืมอืมอืม
Sviger det? Sviger det? Kan du bare...
หอมดูสิหอมหอมไหม
อันไหน
Hom.
หอมไหมลูกหอมไหมหอมไหมลูก
Hom, hom,
ไฟไฟไฟ
หอมหอม
หอม
hom.
หอมมา
หอมมากหอมมากเลย
Hvor det smager så godt.
ไม่
เอาแล้วส้มเราหอมไหม
ฉัน
อันนี้นี่หอมส้มดู
Jeg har brug for, jeg, jeg har brug for.
ส้มหอมไหม
ฉันนะ
Mor, mere, mere. Mor, mere det her, fordi at
อ่ะโอเคถ้างั้นมะนาวไว้ก่อนปอกส้มเอาลูกนี้ดีกว่าแม่ว่ามันน่าจะหวาน
mor skal de noget til nana. Er det, er de hårde gode?
อืมเอาโอเคมอสกันเหลียเออ hvad hedder det อัญญานับหนึ่งถึงสิบได้ไหมคะภาษาไทยอ่ะนับหนึ่งถึงสิบอัญญานับได้ไหม
นับ
หนึ่ง
ศูนย์
เอานับดังๆให้พี่น้องฟังดิหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปด
เจ็ดเจ็ดก่อนเจ็ด
เจ็ด
แปด
ไอ้ยแค่
เจ็ดเก็บไฟอ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
เจ็ด
เอาแปด
เจ็ด
เอามาเจ็ดอีกแล้ว
เจ็
โอเค
ด
พยานนี่ตลกจริงเลยแปด
แปด
เก้า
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 สิบ
อีกเก้า
สิบ
กันอาย
อีกอันเดียว
โอเคไฟยาทัวร์ก่อนสิบ
สิบ
โอเคนูเรียนยาทัวร์
นายมาช่วย
ตา เอาตู้ ทีนี้ตาพี่อัญญาลูกตาพี่อัญญาอัญญานะหนึ่ง
Die habe ich gehört.
หนึ่ง
สอง
Die habe ich gehört.
สอง
โอเคโอเคสาม
Na, die habe ich gehört.
สาม
แอนยสทัวสี่
Die habe ich gehört.
สี่
ห้า
ห้า
Die habe ich gehört.
ห ก เจ็ด
Die habe ich gehört.
แป ดเก้าสิบอัญญา
Die habe ich gehört.
พี่อัญญานี่แม่สอนนับเลขอยู่จ้ะพี่น้อง
Die habe ich gehört.
นับได้อยู่แต่ลืมแต่มักสิลืมเจ็ด
Die habe ich gehört.
โอ้ยเสียงดังจังเลย
เฮ้
เอาหนูทำเองอ่ะ
ไฟมาแล้วอะดู
แม่ไม่กินอันนี้ลูกไม่กินอันนี้ แม่กินอันนี้ลูกอร่อยอร่อย
อะไร
อร่อยนะ
อะไรนะ
กินไหมคะ
กินไหมคะ
หนูจะกินไหม มะนาว
Mor, prøv at kigge.
กินไหมคะ
กินไหมคะ
กินไหมคะฝ่ายยักษ์กินไหมคะ
อืม
อืม
Vil du smage med sukker?
อืม
Appelsin med sukker.
โอเค
Med sukker er nede på.
แอปเปิลซีนมันกับบอสเปรี้ยวดอกลูกสมคักบ่แฟสมคัก ไอ้สมคักไหม
โอเค lite med sukker.
ไม่กินชอบไม่ชอบนายอ่ะหนูกินสิลูก
Spis det.
ไม่ชอบกินส้มกับมะนาวเอ่อน้ำตาลมาใส่อืม
Asma.
อร่อยไหมคะ
อร่อย
Så.
บอกพี่น้องสิคะอร่อย นั่งลง
อร่อย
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 นั่งดีๆนั่งดีๆอันนี้นี่นี่นี่ มะนาว
อันนั้น
หนูจะกินไหมแม่น้ำตาลให้ใส่น้ำตาลนิดนึงนะ อ่ะ เอากินดีๆ
Mor, må jeg? Må jeg?
ไม่ไม่ไม่
Må jeg?
อือหือ โอ้ยอันยาสมคัก อันยามากินสมๆอ่ะ อันยาผสมบ่ลูก อันยาผสมบ่ลูก บอกพี่น้องสิแซ่บบ่
แซ่บ
เนาะโอเค
Der.
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปแล้วเด้อ เดี๋ยวสิขอตัวไปกินผลไม้ก่อนจ้า ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด็กน้อยสองแสบนี่นะจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย
Um,
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Bye bye.
ย อ่ะกิน กินนี่ก็กิน
Mor, der skal mere citron her.